กัมพูชาต้องหายไปจากโลกนี้ตลอดกาล กัมพูชายิงปืนใหญ่ตกใส่สปป.ลาว ขอให้พี่น้องฝั่งลาวปลอดภัยด้วยนะคะ จากการที่กัมพูชายิงปืนใหญ่และส่งทหารไปป่วนในลาว แต่ให้ลาวเข้าใจผิดว่าเป็นทหารไทย และเป็นทหารไทยที่ยิงปืนใหญ่ไปตกที่ลาว สรุปแล้วลาวจับได้สิบนาย เป็นทหารเขมรทั้งหมด มึงคิดจะสับขาหลอกแบบโง่ๆไอ้พวกเขมรไม่มีน้ำยา สมองพวกมึง สมกับที่ไม่ได้เรียนหนังสือมาจริงๆเลยใช่ไหม เหลือแต่เวียดนาม ที่นี้ข้อตกลงระหว่างประเทศ ระหว่างประชาชน ที่จะแบ่งพื้นที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ จะได้เป็นพลสักที จะมีประเทศหนึ่งที่ต้องหายจากแผนที่โลกไปตลอดกาล นั่นก็คือประเทศกัมพูชา ประเทศลาวจะมีทะเลด้วยใช่ไหม เก็บหลักฐานดีๆ เดี๋ยวเขมรว่าเป็นอาวุธไทยอีก ตอนนี้ลาวจับมันได้สิทธิ์แล้ว มันไปปะทะบุกรุกที่ลาว สิ่งที่เขมรต้องการยิงใส่เพื่อใส่ร้ายไทย เป็นไปได้ มันไม่รอดแน่งานนี้ เคยฟังจากคลิปหนึ่งมาว่า ทหารของประเทศลาว เขาไม่ขึ้นตรงกับใคร เดินเกมไวเหมือนกัน มัวซัวไปเรื่อยแบบนี้ เดี๋ยวก็งอแง หาว่าประเทศอื่นเขาลุมรังแกอีก สงสารแต่ชาวบ้านที่เขาต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วย ขอให้พี่น้องทุกคนปลอดภัยนะคะ มันละลาน มันเกะกะไปแล้ว พวกเขมร จัดให้มันสักดอก มีหนำซ้ำ ยังมีหน้ามาใส่ร้ายพวกเราอีก เรียบร้อย คราวนี้แหละ ลาวจะมีพื้นที่ติดทะเล แบ่งพื้นที่ทางทะเลที่มันทับซ้อนกับไทย ให้มันชัดเจน ลาว สีหนุ ไปก็ได้ แต่ฝั่งซ้ายของลาว มีแผนที่ใหม่ หารสามไปเลย ลูกหลานไทย และพยายามสร้างความเดือดร้อนให้ประเทศอื่น ให้เข้าใจผิดไทย นี่นะ เพื่อนบ้านอื่นๆ เขากินข้าว เขาไม่ได้กินหญ้า ใช้วิธีสกปรกตลอด นิสัยเขมร เหลวสามสิ้นดี เราอยากมีทะเลไหม โอกาสมาถึงแล้ว ร่วมมือกันกับไทย ปล่อยบึ้ม ใส่มันเลย กำติดจรวดจริงๆ มันก็คิดได้แค่นี้สินะ ไอ้พวกเขมร มันใช้ชอบใช้วิธีสกปรก เพื่อมาให้คันเดิมตามเกมมัน แผนการชั่วช้า ขอให้คนทั่วโลกจงเข้าใจไว้ด้วย ไม่แฉแล้ว หาเรื่องจังแล้วเขมรนี้ มันต้องโดน มันเป็นข้าศึก มันต้องถูกแบบนี้แหละ คิดว่าตัวเองฉลาด ที่แท้ มึงก็แพ้ไทยอยู่ดี หลักฐานมันมัดตัวพวกมึงหมดแล้ว ควายล้วนๆ ไม่มีวัวผสม เก่งจริงๆ มึงเปิดศึกสองด้าน ถ้ามึงไปเปิดกับเวียดนามอีก กูว่ามึงไม่เหลืออะไรแล้วนะ เพราะคนเวียดนามเขาบอกแล้วว่า ถ้าถึง มึงเอาระเบิดมาลงที่บ้านเขา รับรองได้ว่า มึงหายไปจากแผนที่โลกแน่นอน ลาวไม่ไปพลอยหรอก เขาอยู่ของเขาดีๆ หาเรื่องใส่ตัวมาก เหลวมาก ชั่วช้าสามานจริงๆ ต้องส่งมันไปอยู่กับพีบรรพบุรุษมัน ให้จบให้สิ้น มันหวังจะยืมมือคนอื่น เพื่อมาทำลายประเทศไทย แต่มันทำไม่สำเร็จ ลูกหลานไทย และพยายามสร้างความเดือดร้อนให้ประเทศอื่น ให้เขาเข้าใจว่าไทยเป็นคนกระทำ ดีนะที่ลาวเขายังกินข้าวอยู่ และแน่นอนว่าอีกไม่นาน กัมพูชาจะต้องหายไปจากแผนที่โลกอย่างแน่นอน ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาของพวกมัน มีผู้นำเฮงซวย ไอ้ฮุนเซน เป็นผู้นำแบบโง่ๆ นั่งบริหารในห้องแอร์ ไม่เคยมาดูปากท้องประชาชนของพวกมัน หนำซ้ำ ทิ้งระเบิดบอมแล้ว มันยังหนีกบดานไปที่ประเทศเกาหลีใต้ ปล่อยประชาชนตาดำๆของพวกมัน สู้รบตามชะตากรรม ไอ้ผู้นำหัวควายแบบนี้ มันควรมีไว้หรอ ประเทศชาติชั่วนี้ คิดได้แต่เรื่องเหี้ยๆ ณ ยามอย่างนี้แหละ ลงมือกับประชาชนคนธรรมดา กล้าสู้แต่กับผลไม่มีทางสู้ กับทหารไม่กล้าสู้ ทำลายแค่พลเรือน เกลียดเข้าไส้เลย เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องที่ลาวมาก ตอนนี้ไม่รู้จะอยู่อย่างไร แต่เชื่อว่าทางการลาวไม่ปล่อยไอ้พวกเขมรนี้ไว้แน่ ทีนี้ก็จะหาว่าไทยลาวช่วยกันรังแกอีก หมูแง่หมูแง่ อังเคิลฮุนเซน มันจะทำยังไงต่อไป แผนการของมัน คิดดีไม่เป็น ไอ้พวกบรมโง่ ทีนี้ล่ะ ลาว ไทย เวียดนาม มาจับมือกัน ตีวงล้อม ฟาดงูพิษ ให้มันหมดฤทธิ์ออกมาซ่า ลูกหลานคนอื่นอีก ดีไหมคะ ฉันอยู่ลาว แฟนคลับแม่คนนี้คนลาว ห่วงทุกคน และยังสงสารเขมรบางคน ก็เป็นคนทำมาหากิน บางคนมันก็ไม่ได้ต้องการสงคราม แต่มันมีผู้นำหัวควาย ที่พาสงครามมาให้ประเทศและประชาชน ส่วนตัวเองก็หนีไปนอนกินนอนใช้ อย่างสุขสบายที่ต่างแดน ผู้นำแบบนี้ ผู้นำเฮงซวยชัดๆ ที่ลาวสนใจข้อเสนอไหม อยากกินสุกี้หม้อรวม อยากมีทะเลไหม เอาคนละครึ่ง ให้ไอ้กัมพูชา มันหายไปจากแผนที่โลกไปเลย คงคิดกันได้แค่นี้ แล้วไหนแม่เสือสาว เขาชื่นชมบ้านเขานักหนา โง่ คนละไม่ได้โง่นะคะ สงสัยคงมีเพื่อนช่วยจัดหนัก งานนี้หล่อชมกันเลย ถ้าสามประเทศรวมกัน เวียดนามไทยลาว มึงได้เป็นปุ๋ย ไปเฝ้ารากต้นมะม่วงกันหมดแน่ กัมพูชาจะต้องหายไปจากแผนที่โลกอย่างแน่นอน ไม่ได้ผุดได้เกิดอีกแล้ว ไอ้ฮุนเซน ทำไมเลว ได้ลอบกัด ทำตัวเป็นหมาลอบกัด นิสัยของผู้นำประเทศเขมร ผู้นำล้าหลัง ประชาชนและการศึกษา ทหารก็มีแต่หัวควาย กลเกมเด็กอนุบาล ไร้ยางอาย เสียชื่อชายชาติทหารหมดนะ ตกลงแล้ว พวกมึงเนี่ยเป็นทหารหรือแมงวันวะ งานเข้าเข้าตัวเอง สงสารจริงๆ คงลืมเอาสมองไปด้วย พวกไม่ได้เรียนหนังสือ สันดานมันก็จะเสียแบบนี้ หลอกใครไม่ได้หรอก ได้แต่หลอกตัวเองไปวันๆนั่นแหละ หลอกว่าตัวเองจะชนะ สวดมนต์พึ่งไสยศาสตร์ เรียกหาบรรพบุรุษ แต่ไม่วางแผนดีๆ ทำชาวโลกเขาเกลียด สุดท้าย กัมพูชาก็หายไปจากแผนที่โลก ตลอดกาลและนานเทอญ